ลองมึงขาเพิ่นยาวบ่อุ้ยดอกน้อยๆเพิ่นก็มีได้บ่
ดินทราย
บ่ยาวแฮงปานใดดอกเนาะ
แม่น
อุ้ยกำลังจุ่มเนาะ อยู่ใต้ตอง ถอดถุงมือเลยเด้อแต่ว่าสิกินข้าวเนาะ
อ๋อ
อ๋อ พูดเป็นอันมีแนวจอก่อน ถอดถุงมือออกว่าสิกินข้าวก่อน ก็เลยแวะมาเบิ่ง เห็นอีหลีโอ้
อืม
เออ เออ โอ้มันสิเอาสั้นๆก็ยาวคือเก่าแหละจ้ะเพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะ
มา ขอหมู่ใหญ่เพิ่น
แม่น
นำไปเรื่อยๆครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าสิดอกน้อยทุกคุมเนาะ
แม่นครับ
นี่คือคุมนี่เพิ่นก็ดอกสมบูรณ์อยู่จ้ะ พี่จุ่มเพิ่นบาดนี้
หอมห่วยเลยครับ
แม่น ดอกน้อยแต่ว่าหอม
แม่นครับ
อ๋อ เพิ่นมีอันแมงกัดเนาะ
แม่น สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ
พอกันนี้พอกันเสาร์วันที่19กันยายน2568เด้อจ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนหมายเนาะบ่าเนาะ
แม่น
มื้อนี้เรามาที่อบต.สังทองนะจ๊ะในเขตอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
แม่นครับ
เราสิมานำเบิ่งเห็ดปวกน้ำแกงเนาะว่าเนาะเพราะว่าเห็นพี่น้องเพิ่น
แม่นครับ เก็บหลายเนาะ
เก็บหลาย <laughs> แม่นจ้ะอยู่
หัวไร่ปลายนาก็ออกเบิดแล้วครับ
แม่นอยู่แถวบ้านก็เริ่มเห็นเพิ่นเก็บหลายเนาะ
แม่นครับ
เราก็เคยได้เคยหมานอยู่อบต.สังทอเนาะ
ครับ
ก็เลยมารอเบิ่งเห็ดปวกจิกหรือว่าเห็ดปวกเขาดอเนาะบ่าเนาะเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดปวกน้ำแกงนะจ้ะเอิ้นได้หลายชื่อเนาะ
แม่นครับ ครับ
ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้ เราสิหมานบ่เนาะบ่าเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เราก็มาสี่คนเนาะ มากับลูกสาวน้องออมสินแล้วก็น้องสาวเนาะ
แม่นครับ
ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เราสี่คนสิหมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะ
ไปครับ
จ้า
ไข่ขาวจุ้มครับ
ดอกแรกของคลิปเราเนาะ
แม่นครับ
เนี่ยตาเราไปจิ้มในงัดมาแหน่อยู่เด้อจ้ะ มันเต็มตาลมตาได้หาได้คนมาบ้านเด้อ ไหนบ่คืองามแต่อุ้ยเหลืองๆ แกงได้อยู่จ้ะแข็งดีอยู่นะบ้านเนาะ
แม่นครับ ไข่เขียวครับ
อุ้ยขามัน ดอกที่ท่านก็สิเปื้อนแหน่เด้อจ้ะ
ดอกเห็ด
เดี๋ยวจะไปต้มน้ำล้างเอาเนาะ
แม่นครับ เหลืองครับ
ผึ่งเหลืองผึ่งเขาเนาะ
แม่นครับ
อันนี้แกงหวานแห้งเด้อจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาเพิ่นเน่า แกงหวานหอมห่วยๆ
ไข่เขียวครับ
แต่ก็บ่เอาลึกแห้งลงมาเนาะ เพราะว่า ขามันบ่แห้งปานใดดอกจ้ะ
ขาบ่ยาวแห้งครับ กำลังเริ่มออกคือมันจั่งใด แต่ว่า ห้อยพี่น้องเอาก็หลายอยู่เนาะ
แม่น
ม่วนโพนเขาเคยเก็บกับพี่น้องเอาก็มี
ดอกพอดีงามแฮง
นี่พี่น้อง
ดึงเอาจ้ะดึงเอาจ้ะ
ไข่เขียวครับ โอ้ดอกนี้ครับเห็ดไข่เขียวครับโอ้ยตัวนี้ไข่ขาว พอแล้วจุ่มนึงครับอัน
งามเนาะ
นี่ครับผม
โอ้ยอยู่เทิงเพิ่นก็มีพี่
กำลังงามเลยครับ
นี่ก็จูมอุ้ยนี่บ่าวนี่จูมเพิ่นนี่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 
แถวนั้นครับผม
อุ้ยจูมจูมจูม
เอา
โอ้ยอยู่ทางผลซอ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งก่อนทางคนก็มี
ต้องรอหาหมู่เพิ่นเนาะ
ต้องค่อยๆหาครับเพราะว่าเป็นดอกบ่ใหญ่เนาะ
นี่จ้ะ
เอา งัดก้อนมานี่
ลองเบิ่งขาเพิ่นยาวบ่อุ้ยดอกน้อยๆเพิ่นก็มีเลยบ่
ดินทราย
นี่
หาพอดีเลย
น้อย เนาะ
ขึ้นบนเบิดไปจากนั้น ทางที่ไหนบ่ฮู้กัน
โอ้ บ่ยาวแฮงปานใดดอกเนาะ
อืม
เราก็สิตัดเอาเลยละมาเนาะ
บ่ต้องเอายาวแห้งแม่ดอก
ข้างล่างเพิ่นก็เป็นขาน้อยๆเนาะ
กำลังสิขึ้นบ่
พวกเราเก็บปีนั้น หลายเด้อผมเนี่ยเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็ออกมึง ตามที่ย่างมาเพิ่นก็ยังออกวันเบิดทุกห่มเลย กำลังเริ่มทยอยออกไปจ้ะ โอ้โหไข่สองดอกข้างทางนี่ครับ สามครับ
งามแฮงแท้จ้ะ ไข่ โอ้ยกำลังจุ่มเนาะ อยู่ใต้ตอง ถอดถุงมือเลยเด้อแต่ว่าสิกินข้าวเนาะ
อ๋อ
อ๋อ พูดเป็นอันมีแนวจอก่อน ถอดถุงมือออกว่าสิกินข้าวก่อน ก็เลยแวะมาเบิ่ง เห็นอีหลีโอ้ขาเพิ่น แม่นเฮาสิบ่อยากดึงขึ้นมาเบิดเพิ่นก็ขึ้นคือเก่าเด้อแต่พอมันเป็นดินทรายนำมาเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นอยากบานแล้วเนาะ
แม่นครับ ปลูกเป็นแกงนี่ครับ
แม่น
ปลูกแกงปลูกกิน
ดอกเพิ่นสิบ่ใหญ่แฮงแต่ว่าหอมเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้แล้วเราสิได้แกง
มันห้อยเพิ่นกิ่มไปเลยตัวหนึ่งวัน
โอ้ ขี้เก่าเพิ่น
เห็นแต่ขี้
ขี้เก่าเพิ่น
ห้อยเก่าเพิ่น
โอ้ย ได้บ่ ได้บ่ โอ้ย ได้อยู่ งามอยู่ โอ้ย โอ้ย พี่
บ่ได้แล้ว
โอ้ย งามเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย ดอกนี่
จูมไข่
มาขาแข็งแท้
นั่งไง
พี่ ดอกนึง เออ โอ้ มันสิเอาสั้นๆ ก็ยาวคือเก่าแหละจ้ะ เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะ
ครับ เกี่ยงตัดเลยที่
บ้านมีจูมีเนาะ
ออกไปเรื่อยอยู่ครับ
พี่บ่าวต้องพี่จูมงามแฮง
เห็ดปวกน้ำแกงนี่เพิ่นสิออกใหญ่ๆ ไปเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ครับ ทั้งสมานกับพ่อหมู่ใหญ่เพิ่น
แม่น
นำไปเรื่อยๆ ครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าสิดอกน้อยทุกโฮมเนาะ
แม่นครับ
นี่คือโฮมนี่เพิ่นก็ดอกสมบูรณ์อยู่จ้ะ พี่จูมเพิ่นบาดนี้
จูมเพิ่นครับ หอมห่วยเลยครับ
แม่น ดอกน้อยแต่ว่าหอม
แม่นครับ
อ๋อ เพิ่นมีอันแมงกัดเนาะ
แม่น
แต่ว่าดอกมันอยากหักไว้จ้ะ
เขาเก็บเอง อันจุ่มหนึ่งเท่านั้น
นี่เก็บเอง
ยังเอาเลย อ๋อ มันอยู่คนละฝั่งพุ่น เอาเลยนะ
ได้ล่ะ
นั่น นั่น ก้มลง ก้มลง เออ เออ ตัวนานละ เห็นบ่
โอ้ หาเขาเอาเห็ดปวกจะแม่นเอาคักแข่งบ่าวเอ้ย
เออ เดี๋ยวก็พอ ปวกดอกเดียวครับ ไข่เขียวครับ อ๋อ สองดอกครับ พี่ดอกนี้ นั่งสิออกบ่ครับ เห็นซอแซขึ้นมา เป็นบาน ดอกนี้เอาบ่ได้ครับ โอ้ เพิ่นออกจนเพิ่นบานนะครับ หม่องนี้ ห้อยเห็นแต่ห้อยพี่น้องเพิ่นเอา แต่ว่าเราก็เล็มเก็บเก่าพี่น้องเรานะครับ ก็สิดึงเอาเลยนะครับ ขาเพิ่น หัวขาเพิ่นก็อ่อนนะ ทางใต้ เอายาวบ่ได้ ดอกเพิ่นบานนะครับ จุ่มๆ สินะครับ ถ้าลงไปย่างไปทางพุ้นเด้อครับ ออกไป เดี๋ยวก่อน กินเห็ดปวกก่อน แต่เนี่ยจ่อแท้
จะได้เนาะ มาบ่ทัน
มาบ่ทันการอีกแล้ว โพน
พี่น้องเอาก่อนอีกแล้ว
โพนเขาเคยเก็บเนาะ โอ้โห
มันจะห้อยมืออุ้ยปุ้ย
ห้อย มาด้านก็ไปนำห้อยได้จักดอกดอกของมัน
ถุงเหลือง บ่ได้
ได้บ่ บ่ได้ดอก
ถ้าลองถอดถุงมือแล้วจ้ะ เอาแห้ง เอาเห็ดปวกไปจักเอามาเนาะ
แม่นไปจัก
เอาแบบใส่บ่หมุมเลย
เพิ่นก็บ่ทันออกหลายปานใดเนาะ แนมเบิ่ง
แต่ว่าก็มีห้อยกีมหลาย
แม่นครับ แต่ว่าตามฮ่มเคยได้เก็บ ลางฮ่มก็บ่ทันออกครับ
ลางฮ่มก็เรียบร้อย
ลางฮ่มก็เรียบร้อยแล้ว
เห็นแต่ห้อย
แม่นครับ สองดอก ไปเนาะ โทรมาบ้าน โอ้
ขา
ขายาว โอ้ย สะน้อง
อิหยังบ่ล่ะ
โอ้ย ดู
อย่างจะเดินที่ละจ้ะ อันนี้มันนี่
ปวกขาว
เห็ดปวกหลังดำบ่นี่ เพราะว่าเพิ่นขาเพิ่นยาว แม่น พุ่น
โอ้ย พุ่นน่ะ บ่สุด เอาเบิ่ง เอาสุดๆ เบิ่งคัน โอ้ย ไกลโพด
บ่ไกล
ด้ามเสียมสิหัก
หัก
น่ะ บ่สุด
บ่สุด โอ้ย อันนี้บ่แม่นน้ำแกงได้บ่าวนี่
โอ้ย เห็ดปวก
หลังดำเลยนี่
เห็ดปวกแบบขายาวเขาเก็บปีที่ผ่านมาเนาะ
เป็นเงาเนาะ
แม่น ขายาวแฮงเป็น 30 เซนพุ่น หนึ่งดอก
โอ้ย เสียดายเด้ หาใหม่ หาใหม่
หาเบิ่ง หาเบิ่ง
โอ้ย ทำลายร่างกาย โอ้ย อย่างนั้นผู้นี้คือผู้น้อยเด้
น้อยเนาะ
น้ำลูกมันก็มี ทางหลังบ่าวทางหลัง
พี่ทั้งจะลงมาพี่มัน จุ่มยังแค่เดี๋ยว จุ่มงามไหมครับ สองจุ่ม
ผลทั้งผลยังงามแต่ดอกงาม
อื่นมีแต่สอดขึ้นหลายอยู่เนาะ
เป็นตาอยู่
เพราะว่า เพิ่นกำลังว่ามันเพิ่นกำลังเริ่มนะ
กำลังบ่ทันได้ออกเต็มที่หรอกเพราะว่าบ่ได้ออกทุกคน
แม่น เพราะว่าคือทุกปีนี่เพิ่นออกโดนนี่ เห็ดปวกน้ำแกงเนาะ
เก็บไว้เด้อ
เก็บอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นเลยคือทุกปี
เกือบเดือน
คน
พนักงานหาสวัสดีค่ะ
หาสองคน
พนักงานนั่งเฝ้าเห็ด หาซอยกันหาซอยกันเอา อุ้ยมาแม่ แล้วน้องว่าสิมีจูมอยู่ในบ้านเนาะ
มีดอกมันสิขึ้นอีก
แต่ว่าเฮาสิบ่เห็นเพิ่นนั่นน่ะ
แม่น
พี่
มันยายไปเลยเด้อครับผม
พุ่นน่ะค่ะ
ไปพุ่นมาไปพุ่น
มึงขานี่เด้อมึงขานี่เด้อบ่น่าเพิ่นมีจูมเด้อ เป็นถ้าเป็นบ้า ค่อยๆเด้อ เหยียบโอ้ยอ้ายนี่จูมหยังหายไปได้จังได๋นี่
ไปล่ะ
นี่จี้ไปว่าหั่นนี่
โอ้ยบ่เห็น นี่ละเพิ่นจุ่มเพิ่นดำเนาะ นี่จุ่ม
โอ้นี่จุ่มหนึ่ง
สอง
อุ้ย3 4มันตัวนี้
กำลังขึ้น
มองดีๆเด้อเด็กๆเด้อ มันจุ่มหน่อยเนาะ
นี่
งากระดำแห้ง
ปีกายปีก่อนนี่ก็จังซี่ละ เฮาก็หาไปจังซี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปพ้อหมู่ใหญ่เพิ่นบัด
ย่างนำไปเนาะปีกายนี่เนาะ
แม่น
พี่ เนาะ
ขาดขา
หาใหม่หาเพิ่นนะ
บ่ได้ดอกปล่อยไว้
บ่ได้เลย
สองจุ่ม สามจุ่ม
มันก็ไม่เกี่ยงเลย แต่ว่าเฮาสิบ่เห็นเนาะบ่าวเนาะ
แม่น จุ่มเพิ่นดำเนาะ
แม่น
มันไต่เอาคืนนี่ สิเห็นขาเพิ่น ไต่เป็นบ่ นี่เด้ คือบ่เอา
ใช่ล่ะ นี่
เออ บอกให้
จุ่ม จุ่ม นี่บ่าว
อันนี้จุ่ม
อุ้ย จุ่ม จุ่ม ว้าย เห็ดปวกจิกนี่เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่เนาะ ปวกจิก ปวกน้ำแกง ปวกสายน้ำเพิ่นเอิ้นเนาะ ปวกข้าวดอเพิ่นก็เอิ้นจ้ะ แต่ว่าหอมแฮง กลิ่นเพิ่นนี่หอมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เด็กๆ ว่าขอแกงเด้อแม่จ๋า <laughs> เด็กๆ อยากแกงเห็ดปวก ย่างไปหารถไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่นครับ
เมื่อละจ้ะ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่เนาะ
แม่น มาเบิ่งเสิร์ฟๆ เบิ่งก่อนครับ
หมานคักคือเก่าจ้ะ
ครับ นี่ผลงานของเรามื้อนี้ครับ
มื้อนี้หมานเป็นเห็ดปวกน้ำแกงเนาะ
แม่นครับ
บางคนมันก็เอิ้นเห็ดปวกสายน้ำ เห็ดปวกข้าวดอ เห็ดปวกจิกเนาะ
แม่น
แล้วแต่สิเอิ้นจ้ะ เห็ดปวกสายน้ำนี่เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่แฮงเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นมีกลิ่นหอมจ้ะ แต่ว่าเฮาได้เห็ดปวกขาวใหญ่อยู่ดอกสองดอกอยู่เนาะ ที่ขาขาวๆ ยาวๆ นะจ้ะ แต่ว่าข้างล่างเฮาก็สิมีเห็ดไข่แหน่อยู่จักหน่อยนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเฮานี่ก็ถ่ายแหน่บ่ได้ถ่ายแหน่คือเก่าเด้อจ้ะ หม่องละดอกยังก็เกี่ยมไปเลยเนาะ
ก็เห็ดส่วนมากเห็ดยังบ่ทันเป็นหมู่ใหญ่เนาะ เฮาที่ตามที่เฮาพ้อเนาะ
มีแต่ออกเป็นจุ่มเนาะ
แม่นครับ ออกหม่องละสี่ดอกห้าดอกไป เป็นจุ่มไปครับ
แต่ว่าหมู่สุดท้ายเฮาพ้อหมู่ใหญ่เติบอยู่เนาะ
แม่นครับ
ย่างนำกีมนำงัดไปเรื่อยๆ อยู่จ้ะ ถือว่าหมานเต็มตานี่ก็สุดยอดแล้วเนาะบ่าวเนาะ เห็ดปวก แม่น บ่แม่นแนวหาง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใช้เวลาแหน่เนาะ ใช้ความอดทนแหน่จ้ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นกำลังเริ่มออกมาจากเนาะ
โพนเคยกีมเคยหมานก็มาฮอดพี่น้องเพิ่นกีมไปก่อนนะครับ
น้องโพนก็บ่ทันได้เกิดเนาะ
แม่นครับ
ก็รอไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ เดี๋ยวบ่าวราญ Channel ก็สิเข้ามายามไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเป็นฤดูกาลของเห็ดปวกเพิ่นออกแล้วเนาะบ่าวเนาะ
ครับ ตามปกติเพิ่นเคยออกเพิ่นก็ออกโดนอยู่ครับ
แม่นจ้ะ มื้อนี้เฮาก็นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อจ้ะ
แม่นครับ ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวราญครับ
จ้า วันทนองขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป้าน้าหลายๆ เด้อจ้ะ จั่งพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้เฮาสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยจ้า